ก็มีหันรถปีภาพจะได้ปะ
รถไขแม่
ฮะ
รถไข
ว่าเข้าในบ้านนี่เจ้านึกว่าปีภาพจะได้กะ
ไม่ใช่หรอ อืมเก่ง เอาออกแล้วก็เอาใส่ใหม่ลูก เอาด้านกับโมเดลเอาแหมด้าน เอาแหมด้านลูก เอาออกก่อนเอาแหมด้าน เอาด้านยาวๆกันลูกเอาด้านยาวๆใส่ เย้ เก่ง เย้ เอาแหมด้านกันลูก